ทำถุงลมหลังนะครับเนี่ยถุงลมหลัง ก็ รถใหญ่นะครับที่ใช้ถุงลมนะครับไม่มีแหนบ มีถุงลมมีช่างกำลังทำอยู่ครับนี่ประกอบ เปลี่ยนสองลูกนะครับเนี่ย ช่างกิ๊กนี่ช่างกิ๊กครับ นี่ก็ ถุงลมหลังเปลี่ยนใหม่เลยครับนี่ก็เป็นขาขา leveling นะครับที่ปรับลมเข้าลมออกเข้าถุงลมนะครับนี่คือตัว ให้ลมเข้าลมออกเนี่ยครับลมเข้ามานี่ขาปรับลมเข้าลมออกของถุงลมหลังนะครับ ก็ เปลี่ยนยากนะครับก็ทำได้ไม่เท่าไหร่ครับ ติดแผ่นใหม่ด้วยครับ ลำบากนิดนึง ยังถือโอเคอยู่ครับ เจอสองคันแล้วครับนี่วันนี้ นี่ของถุงลมหลังนะครับ นี่อีกคันครับนี่ คันนี้ก็ถุงลมหน้าครับนี่ เข้าไปดูครับ ถุงลมหน้าครับคันนี้ถุงลมหน้า ก็เป็นข้างขวารั่ว รั่วฐาน เข้ามาดูครับนี่รั่วฐานตรงนี้ครับนี่ถุงลมอยู่ตรงนี้อันนี้นี่คือข้างซ้าย อันนี้ข้างขวาถอดออกไปอยู่ครับนี่ รั่วต้องใส่ตัวนี้ถุงลมหน้านะครับ คันเมื่อกี้ถุงลมหลังคันนี้ถุงลมหน้า ไปทำคัสซีมาใหม่ แจ่มเลยครับ นี่ก็ตัวลมเข้าลมออกครับถุงลม ของรถเมล์นะครับนี่ น้องที่เรียนช่างก็ต้องใจรักนะครับกับช่างยนต์เลอะบ้าง แต่ก็ สร้างอนาคตได้นะครับ เอาไปประกอบอยู่ ที่ประกอบถุงลมนะครับนี่ยัดถุงลม ขั้นตอนการทำครับนี่ <laughs> ใครสงสัยช่วงล่างถุงลมนะครับนี่ จัดให้ดูแล้วเนี่ย ใส่ฐานนี่ตัวประกอบครับนี่ มืดนิดนึงครับวันนี้อยู่กลางคืน ใส่ตัวลมเข้าไปครับ จะได้ให้ลูกสูบมันปิด หามุมปรับใส่ครับนี่ ไม่ยากก็ไม่ง่ายครับ <laughs> ใส่ล้อประกอบครับนี่ลมยัด ประกอบแล้วครับเรียบร้อยเดี๋ยวเอาลมเข้าครับทีนี้ ลมเข้าแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวลูกสูบมันดันขึ้นมา หมุนขึ้นมาครับนี่ ครับ เอาให้เสมอเลย เข้าแล้วครับนี่เข้าแล้วเข้าแล้ว ประกอบครับมีวิธีประกอบถุงลมนะครับ ครับ เครื่องมือทำมาหากินครับ ลอยแล้วนี่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ถุงลมหลังของอีกคันหนึ่งนะครับนี่ วันนี้เจอทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ นี่ครับอันนี้ของข้างหลังนะครับ
มันผมออกกะเหรอ
เออ
อ๋อวันนั้นผมเอาเข้าไปชาร์จเลย
วันนี้จานวัวห้องคืนอ่ะ นั่นเห็นว่าจับได้แล้วว่าใครเอาค่าไฟ
นานที่เรียกผมมากเลย
เอ้ยว่าอยู่อ่ะ เอ้ยบ่ต้องรีบ
เสร็จครับพร้อมขึ้น ประกอบใส่แล้วครับเนี่ย ถุงลมหน้าครับ ง่ายง่ายอยู่ถุงลมหน้าง่ายครับ
มันเขียนเขียนกูวะ
ฮะ พอเปล่า ฮะ ไปแล้วครับนี่ครับเรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อยครับนี่ ขอบคุณครับ